นำชมเส้นทาง ไทยเลยนะครับ
ก็
กิน รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
ดู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้แล้วค่ะ
ไม่สิ
ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
แก
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักไม่ได้ผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอา
ถ้า แกอะ
เฮ้ยเร็วไป
ลืมไปชาวปัญญานี่
ขอน้ำซุปนี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะยังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าว่าไหวไวแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ชาวปัญญาแล้ว
ไม่ต้องกิน
ต่อไป หยุด หยุด
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้วรสทาตาวรลาภี
ปะปาตะตังนิยวะระเยควรยับยั้งใจไม่ให้มีคนใดความชั่ว
ผู้ให้พรย่อมได้รับพร
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่อังกฤษนะครับไปดูภาพการเปิดไฟสีธงชาติยูเครนที่ลอนดอนอายในกรุงลอนดอนครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจไปให้กับชาวยูเครนที่กำลังเผชิญกับการลุกรานของรัสเซียในตอนนี้ครับ
ครับ
ขณะที่มีประชาชนหลายพันคนค่ะไปชุมนุมประท้วงถือป้ายและโบกธงเพื่อต่อต้านการบุกรุกของรัสเซียลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระราชดำรัสสวัสดี วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จึงต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเป็นอยู่ โดยประหยัด เพื่อที่จะอยู่ให้รอดและก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี พระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระ บรมชนกาธิเบศร